ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผลนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2568 นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ วันนี้แอดมินมีตำลาว 2 ทุ่ม 30 นะคะ มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นแล้วก็ 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีทั้ง 3 ตัวรอง 2 ตัวรอง นะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมาแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้ลง แนวทางให้เลยนะคะเนาะเพราะว่าติดภารกิจนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มีหลายพื้นที่นะคะท่านผู้ชมที่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะคะแล้วก็ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกพื้นที่แล้วก็มีแผ่นดิน ทรุดด้วยนะคะเนาะก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมดินซุดนะดินซุดนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะพาไปเที่ยวริมโขงเหมือนเดิมนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ อยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแอดก็เป็นห่วง FC ทุกคนเลยนะคะคิดถึง FC คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีเข้ามีหลุดก็ยังติดตามนะคะ แอดอยู่นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะแอดก็จะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่า ตัวเลขแนวทางนะคะ ถ้าอยู่ใน 5 ตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ถ้าอยู่ใน 5 ตัวที่แอดให้ไปนะคะท่านผู้ชมเนาะนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ถ้าอยู่ใน 5 ตัวที่แอดให้ไปนะคะแอดเชื่อว่าแอดจับวินให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 3 ตัว 2 ตัวแล้วก็ 4 ตัววินวินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม 4 ตัวใครอยากไปวินอีกก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมว่าตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะตำลาวนัวๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ90245 อยู่ใน 5 ตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นนะคะ ใครงบน้อยจัดตัว ใครงบน้อยนะคะ จัดตัวเน้นไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็มีทั้ง 4 ตัวแล้วก็ 3 ตัว 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรองกันนะคะแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็มีไม่เยอะนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ2 ทุ่มครึ่งไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดขออวยพรให้ FC ของสะแบงบ้านนามีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ขอให้สมปรารถนาสมหวังทุกประการไม่ว่าจะหวังสิ่งใดนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ ปังๆหมานๆทุกคนเลยนะคะ ตลอดไปเลยนะคะท่านผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ